ก็คือ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เจ็ดอันนี้ไม่เยอะถ้าเยอะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
อืม
ใช่ไหม
เฮ้ย
นี่หมายซองเย็น
วันก่อนนะคะ หลังจากที่เราตกบ่อปลา เดี๋ยวนะ นั่นมันอาหารเป็ดนี่ บอกก่อน เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ตกบ่อปลานะคะ ตกบ่อปลา ตูดเปียกเลยค่ะ ต้องทำอะไรเนี่ย ซื้อชุดใหม่มีคนอยู่ไหม เออใช่ แต่ว่าพนักงานไม่อยู่อ่ะ ทำไงดี เดี๋ยวใหม่เห็นชุดหรือยัง ลองเดินมาดูฝั่งนี้ลูก
นี่ค่ะหนูเห็นแล้ว
ใช่ แต่ว่าเขายังเขาไม่มีคนอ่ะลูก เราก็เลยมาใหม่ใช่ไหมคะ
มันเหลือแค่นี้
อุ้ยซื้อของเยอะมาก อันนี้ไม่มีตังค์จ่ายเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ได้เยอะถ้าเยอะห้าอันเยอะ
อ๋อ ถามพี่เขาก่อนกระต่ายสีชมพูกี่บาท
ถ้า ต้องเยอะถ้าเยอะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ แบบแบบนั้นเหรอคะ
ใช่
อันนี้หนูจะเอาอะไรบ้างมีกระต่ายสีชมพู
เรียของวัว มีอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อมี
อันนี้ แม่หนูอยากได้ มันเดียวมันทัน
มันเปียกมันคันเหรอลูกค้า โอ
แม่แม่
้ ด้วย
ไม่ได้เอาหลายอย่าง
อืม
ก็คือพวกอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ก็คือ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เจ็ดอันนี้ไม่เยอะถ้าเยอะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าเอาไข่เซอร์ไพรส์เก็บ เฮ้อเฮ้อหูกระดิกอีก เฮ้อ
อะไรก็มีคนอยู่ไง
<laughs> อ๋อ พี่บัวได้อะไรคะ
ได้เสื้อตัวหนึ่งค่ะ
โอ้โห เสื้อกระต่ายนะคะ ราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าเก้าเอง นี่สกรีนลายกระต่ายน่ารักเลย
ส่วน ส่วน YaiMai ได้หมวก
ยายใหม่ได้หมวกหูกระดิก กระดิกได้จริงเปล่า หันหน้ามาหน่อย <laughs> หูกระดิกด้วย วิ่งไปหูกระดิกไป <laughs>
อ๋อกลัวกลัว
มามารุ่นรุ่น
กลัวเหรอ
ไปเลย
อืม โอ้ โอ
เอ๊ะเดี๋ยว้ทำไมมันเบี้ยวอ่ะ
<laughs> สกูตเตอร์ อ๋อจะลงแล้วจะลงแล้ว
อ่ะเดินเตาะ
อันนี้ไม่เอานะเดินนะ
แตะเตาะแตะ
เตาะแตะเตาะแตะ
แล้วทำไมซื้อใส่
<laughs>
จับไว้ <laughs> กำลังจะจับกระต่ายมาให้ยายหม่อนนะ เฮ้ย มันจะเข้าบ้านแล้ว
โอ้ปลามาแล้วใส่เวทมนต์ใช้เวทมนต์ก่อน ยังไม่ใส่เวทมนต์ยังไง อืม กระต่ายใช่ไหมให้อาหารกระต่ายยัง
เออ
เออ
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปทำดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจกระต่าย
อะไร
มีพูดใต้ด้วย ตัวอะไรนั่น
ระวังระวังน้องหล่นนะ
อืมอุ้มกระต่ายไว้เนี่ย
อุ้มไหวเหรออุ้มกระต่ายไหวเหรอ ฮัลโหล
ที่รักฉันไปซื้อของก่อนนะที่รัก
อืม
มายายหมดไปนั่งตรงนั้น
อาหารกระต่าย
ดูกลัวมันตีกระต่ายเมื่อกี้
จะป้อนกระต่ายตัวสีชมพูสีดำเนี่ย
มันหาเจ็บไหมสัตว์พวกนี้ไม่งั้นมันกระโดด
อื ม กระต่าย
เบานะ
มัน
ใช่ไหมระวังใช่ไหมระวัง
จะกิน มันจะกินเสื้อหนูเมื่อกี้
หนูจะถูกอันนี้นะ
เมื่อยขาไหม เมื่อยขาไหมไม่เมื่อยหรอก
งั้นก็ไปต่อเลย
มา นี่หมายซองเย็น